สวัสดีสมาชิกใน FC ทุกท่าน แฟนหวยหุ้นดาวโจนส์พี่น้อง ซึ่งผลหวยดาวโจนส์เมื่อคืน อันที่2กรกฎาคมผลที่ออกก็คือ726พี่น้องล่าง83ซึ่งแอดได้ลงคลิปไว้ กระแตก26พี่น้องซ้ายรูดกระ2กันกระ3เด้งพี่น้องซ้ายรูดเด้ง เจาะ2โตวก็ แตก ซึ่งคลิปดาวโจรหวยดาวโจรแอดได้ลงมา รู้สึกว่า <coughs> ประมาณ6วันสายรูดเข้า5วัน เจาะ2ตัว ก็เข้าพี่น้องเจาะ2ตัวเข้าแล้วก็ แตก3ตัวเมื่อหนึ่งคือวันที่28สำหรับสายรูดนี่เด้ง เด้งบ่อยพี่น้อง แอด เริ่มลง หวยดาวโจร คลิปแรกก็คือ นี่พี่น้องวันที่25มิถุนาผลออกก็06832ก็เข้า6886พี่น้อง แล้วก็มาคลิป ที่2คลิปที่2ก็คือเช้าวันที่28พี่น้อง แอดให้ไว้ ก็มี26แล้วก็826ผลก็ออก826อันนี้แตก3ตัวตรงๆพี่น้อง สำหรับหวยหุ้นดาวโจนส์ แล้วก็มาวันที่29พี่น้อง29ผล หวยหุ้นดาวโจนส์ออก69927เจาะบ่ผ่านพี่น้องเมื่อนี้ แต่ละสายหลุดเก่ามาเก่าพี่น้อง แล้วก็มาวันที่30 <coughs> แอดลงไว้ ผล หวยหุ้นดาวโจนส์ก็ออก931ล่าง32สำหรับสายรูดพี่น้อง เด้งพี่น้องเด้ง3อันนี้คือวันที่30แล้วก็มาวันที่1กรกฎาคมพี่น้อง ผลออก543ข้างล่าง88เมื่อนี้หลุดพี่น้อง วันนี้ หลุด วันที่1หลุดพี่น้อง แล้วก็มาเช้าวันที่2ก็คือมื้อนี้คือคลิปนี้พี่น้อง แต่ครับ นี่ก็คือแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ที่แอดได้ลงไว้ สำหรับสมาชิก FC ท่านใดสนอกสนใจ ถูกอกถูกใจหวยหุ้นดาวโจนส์ ก็ติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เพื่อที่จะบ่พลาดข่าวสารข้อมูลตัวเลขที่แอดได้ลงไป เมื่อเวลาแอดได้ลงคลิปมันก็จะได้มีการแจ้งเตือนกระดิ่ง พี่น้อง ซึ่ง หวยดาวโจรช่วงนี้สายรูดพี่น้องสายรูดกำลังฮอตพี่น้อง เข้าเกือบทุกวัน ลง6วันหลุด1วันสำหรับสายรูดพี่น้องแต่ว่าก็มีเด้งมีแตก2ตัว3ตัว อันนี้ก็คือแนวทางหวยหุ้นดาวโจรพี่น้อง ถ้าสมาชิก FC ถูกอกถูกใจก็กด ติดตามช่องนี้ไว้พี่น้องก็ ค่อยติดตามคลิปต่อไปครับ